ร้านข้าวต้มแห้งครับผมก็จะเป็นเมนูหลักที่ทุกคนเขาฮิตกันเนาะ
รู้แล้วว่าเทปนี้มีอั๋นสบายแล้วไม่ต้องพูดอะไรอั๋นเป็นมันสมองของทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ก่อนไปดูมาแล้วไงอันไปศึกษามาเมื่อกี้ของพี่มุกอะ
ของให้มุกเป็น อะไรอ่ะ
ข้าวต้มแห้งปลาเก๋า
ข้าวต้มแห้งปลาเก๋า
แย่ละ
ปอดชอบกินของทอดเอาเลย
ปอเปี๊ยะใส่เผือกนะปอเปี๊ยะใส่เผือกนะ อร่อย
อันนี้ถามหน่อยว่าชอบปกติแล้วชอบกินอะไร
จริงๆอันชอบทุกอย่างนะแต่ถ้าแบบให้เลือกในเนี้ยอันชอบอันนี้
อันชอบมะระรับไปละอันชอบมารับไปละอันชอบมารับไปละอันชอบมา
อร่อย ลาก่อนนะ
ตอนนี้อยู่กับ MOOKCHALIN GUIDE ค่ะก็เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะคะมา กินร้านที่มุก recommend ร้านดีร้านเด็ดอย่างร้านนี้ก็เป็นร้านที่ recommend เหมือนกันค่ะแล้วตอนนี้มีแขกรับเชิญนะคะก็คือน้องอั๋นค่ะ
สวัสดีคร
แป๊บนึงนะ
ั บเหมือนเช่นเคยนะครับ
เอากิฟเข้าด้วยเหรอ ตัดออนเลยอันนี้ชอบ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่โอชามข้าวต้มแห้งนะคะอยู่ที่เอกมัย
ครับผม
ร้านนี้ยังไงของกินเด็ดมาก
ร้านนี้ก็จะเป็นพวกร้านข้าวต้มแห้งครับผมก็จะเป็นเมนูหลักที่ทุกคนเขาฮิตกันเนาะ
รู้แล้วว่าเทปนี้มีอั๋นสบายแล้วไม่ต้องพูดอะไรอั๋นเป็นมันสมองของทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ก่อนไปดูมาแล้วไงอันไปศึกษามาเมื่อกี้
อ่ะศึกษามาแต่ว่ามุกก็เคยมาทานอยู่แล้วอร่อย
ดูอันแรกก่อนไอ้นี้ครับเขาจะเรียกว่าซุปต้มมะระนะครับผมซึ่งซุปต้มมะระเนี่ยเป็นเมนูที่อันชอบมากเพราะว่ามันมีความขมมันมีความกลมกล่อมของตัวมันเอง
มันมีความหอมของมันเนาะ
พูดถึงก็ขอลองชิมก่อน
ใช่โอ้ยร้านแต่ร้านนี้เขากลมกล่อมมาก
เนี่ย มันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ
ก็กลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นของมะระแต่ว่ามันเป็นน้ำเหมือนน้ำซุปของเขาน้ำซุปร้านนี้จะอร่อยทุกทุกเมนูซุปเลยแต่อยากให้แนะนำข้าวต้มแห้งก่อนข้าวต้มแห้งคือเขาก็จะมาเป็นข้าวต้มแห้งแบบนี้แล้วก็จะมีน้ำซุปมาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีหลายแบบ
ใช่
ของอั๋นคืออะไร
หวานคือข้าวต้มแห้งบะเต็งแล้วก็ซี่โครงหมูครับผมบะเต็งคืออะไรบะเต็งก็คือหมูสามชั้นตุ๋นนั่นเองครับ ของพี่มุกอะ
ของให้มุกเป็น อะไรอ่ะ
ข้าวต้มแห้งปลาเก๋า
ข้าวต้มแห้งปลาเก๋า
แย่ละ
อร่อยทำไมฉันจะไม่รู้ฉันก็รู้อยู่แล้วในนี้คือปลาเก๋าแบบว่าเนื้อสดๆเด้งๆเลยนะคะ
อร่อยอร่อย นี่มันก็เป็นแบบ เมื่อกี้เจ้าของร้านแนะนำมาว่าให้เอาน้ำซุปราดเข้าไปแล้วก็มีใส่น้ำจิ้มนิดหน่อยมันจะเป็น
ใช่แล้วแต่คนชอบ
แบบแนวคลุกคลิกคลุกคลิกแปลว่าอะไรครับ
กุกกิ๊ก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 ไม่ใช่กุกกิ๊กก็คือแบบว่ามีน้ำนิดนึงแต่ไม่ได้แบบว่าน้ำเป็นน้ำแกงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อร่อยนะอร่อยมากเลยข้าวต้มแห้งบะเต็งและ ซี่โครงหมู อืม
โอ้ยมองว่ามันอร่อยมากเลยนะ
อืมมันรู้อาหาร
ข้าวต้มแห้งอ่ะให้ร้านนี้เป็นแบบเป็นต้นๆเลยเอามาดูอย่างอื่นกันบ้าง
ต้มจับฉ่าย
อืม
อันนี้ก็คือต้มสาหร่าย
อืมซุปสาหร่ายมันก็จะหอมแบบกลิ่นสาหร่ายอ่ะลองชิมดู
เฮ้ยมีคนแว่วๆว่าอยากจะไปกินกับเขาบ้างจัง พาใครมา
มากันเต็มเลยตอนเนี้ยมากันเยอะมากันแยะ
โดยมักเลยว่าถามว่าปอดจะเอานี้เพราะมันคือปอเปี๊ยะเผือกทอด
พี่ฝนนั่ง
ปอดชอบกินของทอดเอาเลย
ปอเปี๊ยะใส่เผือกปอเปี๊ยะใส่เผือก อร่อย
<laughs>
อะไรวะ กำลังดีนะกำลังดีมันยังไงต้องพูดฝ่าย
ก็คือมันเป็นเต้าหู้นั่นแหละเอาไปทอดแล้วทำให้รูปทรงเหมือนเฟรนช์ฟราย
อืมตอนแรกนึกว่าไข่
เหมือนกัน
ทอดจนเหลืองกรอบไงล่ะ
เป็นไงครับรสชาติ
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
โอ๊ยเอามั่ง
มันก็จะหอมเต้าหู้แล้วก็จะนุ่มๆข้างในข้างนอกกรอบแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มที่มันแบบมีรสหวานนิดนึง
มีกลิ่นเต้าหู้ปะ
มีกลิ่นเต้าหู้นิดนึง
นี่ไหมเฮ้ยกรอบนอกนุ่มในจริง
หอม อ๋อ อุ้ยตักไม่สนใจกล้องเลยกินอย่างเดียวเลยไข่ออนเซ็น
ครับไข่ออนเซ็นนะครับผมก็ราดไปเลยนะครับ อุ้ยน่ากินเนาะนี่
พวกเราหิวด้วยแหละ
เราหิวแหละ
เราจะเจาะไข่แดงกันนะครับ
มา
นี่ห
แกูดูกินแบบสีวิไลกว่าฉันเยอะเลย
นี่
เขาดูกินแบบคนทำรายการอาหารมาก่อนนะ
อ๋อเหรอดูมันทำไม่เป็นอ่ะ
น้องเราอ่ะ ไม่หนูดูแบบหิวอ่ะ
อืม
We are team girl team girl
เอ้ยเดี๋ยวมีนี่อีกอันนี้ยังไม่ได้แนะนำเลยอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบได้กินก๋วยเตี๋ยวหลอดในรอบ5
อืม
ปีนะมันมีแบบรสชาติที่มีเสน่ห์อยู่
อืม
โอ้ยแต่หกเต็มมือเลย
นี่เอา ไง
อืม คุณมอง อร่อยก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดอะเวลาแบบเขาเสิร์ฟมาให้ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบเป็นเส้นของก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็มีไส้แล้วพันแบบพร้อมเสิร์ฟเป็นแบบแท่งๆนะครับแต่อันเนี้ยจะแตกต่างก็คืออันนี้เขาจะแยกออกมาก็คือข้างใต้จะเป็นหมูตุ๋นแล้วส่วนข้างบนก็จะราดด้วยเส้นเหมือนแบบเอามาแยกกันว่าเราอยากกินเส้นประมาณไหนอยากกินเนื้อประมาณไหนเราก็ตักตามใจชอบได้เลยโอเคเลยนะ
อืม แต่เมนูที่มุกชอบร้านเนี้ยคืออะไรหรือว่าคืออันหมูเด้ง
จริงหมูเด้งอร่อย
แม่หมูเด้งแบบอันแบบอย่างเงี้ยชิ้นแบบ เนี่ย
ชิ้นโตมาก
อร่อย มันแบบเด้งดึมๆแล้วมันเป็นแบบอะไรที่มันเหมือนปรุงมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ทำให้แบบมีรสชาติอร่อย
เอาจริงๆนะร้านนี้ก็คือแบบกินได้เลยอร่อยเลย
ใช่ อร่อยหลายอย่างอ่ะ
ดือ ดือ
เปิดถึงกี่โมงนะร้านนี้ไม่รู้เหมือนกัน
9 โมง
อ๋อ
3 โมงครึ่ง
เฮ้ยโอเคเลยนะ9 โมงถึง3 ทุ่มครึ่งเพราะว่าสำหรับพนักงานที่แบบว่าเพิ่งเลิกงานมาก็มากินต่อได้
มากินทันใช่
มากินทันนะเพราะบางคนอ่ะบางร้านอ่ะมันกินไม่ทันนะแบบทุ่มครึ่งก็ปิดแล้วอะ
ทุ่มครึ่งก็ปิดแล้ว
เมื่อกี้อุ้ยเพิ่งกินน้ำอันนี้มา
น้ำอร่อย
อุ้ยนี่น้ำนี้อร่อยมากมันเป็นแบบว่านหางอ่ะใช่ปะ
ใบเตย
น้ำใบเตยแต่มันมี
ใบเตยแต่ว่ามันมีวุ้นว่านหางอยู่ข้างใน
มี วุ้นว่านหางด้วย
มีอะโลเวล่าข้างใน
จบเดินดุแล้ว
เว้ยอันนี้อยากให้ทุกคนลองนะอันนี้อร่อยมาก
ฉันพาไปกินแต่ร้านดีๆใช่ไหม
ใช่ครับทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะครับพี่มุกเลี้ยงดีมาก
เพราะแบบว่ามุกมาก็คือแบบก็อร่อยแน่นอนอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนรับประกันได้
จริง
ปกติกินข้าวด้วยกันก็แบบกินเยอะมากไม่เยอะนะ
สาธุ เอาจริงๆอะกินเยอะนะแต่เหมือนช่วงนี้ลดน้ำหนักมันก็เลยแบบต้องคุมอาหารนิดหน่อย
ทำไมช่วงนี้อ่านต้องลดน้ำหนักลดทำไมนี่ไอฟอร์ดทำหน้าเบะแล้ว
อุ้ยฟอร์ด
ฟอร์ดไม่เคยลดเลย
มันน่าอิจฉานะมันกินแล้วมันไม่อ้วนอะ
อ่ะ
แต่มันออกพุงไง
ต้องพูดไหมไม่ต้องพูด
เฮ้ยแต่มันคือข้อดีนะที่ออกพุงไม่ออกหน้า
เพราะว่าอ่านเป็นคนที่ออกหน้าใช่ไหม
เออออกหน้าไม่ออกพุงเป็นไอ้แย่
อันนี้ถามหน่อยว่าชอบปกติแล้วชอบกินอะไร
จริงๆอ่ะชอบทุกอย่างนะแต่ถ้าแบบให้เลือกในเนี้ยอันชอบอันนี้สุด เพราะว่า
อันชอบมาละแล้วไปละอันนี้ชอบมาแล้วไปละอันนี้ชอบมาแล้วไปละอันนี้ชอบมา
อร่อย ลาก่อนนะ
<laughs> แล้วแบบเมนูตั้งแต่เด็กๆที่กินมา
เด็กๆที่กินเหรอเด็กๆก็คืออันเนี้ยแหละ
มีเมนูเอาจริงเหรออันนี้คือรสมือแม่ปะ
จริง ที่อันบอกว่าเดี๋ยวให้แม่ทำแล้วให้พี่ไง
อ๋อเอาจริงเหรอคืออันนี้เหรอ
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้อร่อยมากแม่อันทำอร่อยมาก
เอาล่ะ เออจริงๆอะมุกอะเจอกับอั๋นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะมุกเคยถ่ายละครกับอั๋น
ใช่ตอนนั้น17มั้งนี่มุก23เอง
พี่มุก23เองแล้วอั๋นเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่อั๋นชอบพี่มุกมาก
ยังสาววัยอ้ออยู่ ใช่ใช่เพราะว่าครั้งนั้นนะที่ไปถ่ายใช่ไหมเหมือนพี่มุกก็เป็นคนแรกเลยที่เดินเข้ามาหาแล้วมาทักทายแบบน้องชื่ออะไรเหรอคะแบบคุยกับแม่ทักทายเงี้ยพี่มุกอาจจะลืมแล้วแต่ว่า
พี่มุกลืม
เออแต่ว่าพ่อแม่คือแบบประทับใจมาก
พ่อแม่คือจำอุ้ยดีใจเลยอะทุกวันนี้ก็เลยพ่อแม่ก็เลยอนุญาตให้อั๋นออกมาเที่ยวกับมุก
จำ แม่นมาก ปล่อย
ถ้าอยากจะมากินร้านนี้มีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
เอ้ยร้านนี้มันมี5สาขานะ
โอ้โห หลายสาขาอยู่นะ
เนี่ยอย่างที่สาขาที่เรามากินก็คือเอกมัยซอย 15แล้วก็มีที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์
อืมอืม เฮ้ย
เอ้ยจำได้ว่าล่ะเก่งว่าล่ะ
เฮ้ยเก่งว่ะดูเป็นวิชาการ
แล้วก็มีแดดฟา แดดฟาฮาลาน
ได้แล้วก็มี
สีลมซอย3นะครับผมและอันสุดท้ายอ่ะพี่มุกบอกไป
ดีไซน์วิลเลจเกษตรนวมินทร์
ใช่ครับมี5สาขานะครับผมบ้านใครอยู่ใกล้แถวไหนก็ไปกินที่นั่นเลย รับรองว่าอาหารดี
อ่ะเมนูที่มุกจะแนะนำนะคะใน MOOKCHALIN GUIDE เป็นเมนูที่แบบเราตกแต่งเอง <laughs> ก็คือเนี่ยข้าวต้มแห้งใช่ไหมแล้วก็ ต้องใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วเรากินกับ เต้าหู้เฟรนช์ฟรายค่ะ อันเนี้ยจะอร่อยมาก จิ้ม
มันจะมีหลาย texture ใช่ไหมในหนึ่งคำ
DIY นะ ใช่มันจะมีหลาย texture ซึ่งมุกว่าแบบเต้าหู้เฟรนช์ฟรายอันนี้เป็นแบบสิ่งที่อร่อยมากๆนะของร้านนี้นี่นะคะแล้วก็ ราดเต้าเจี้ยวไปนิดนึง
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
เอาให้มุกเดิมดีกว่า
<laughs> เนี่ย
ขอกิน signature ของพี่มุกได้ไหม
มันจะได้ รสชาติที่แบบนัวกำลังดีอ่ะ
ใส่น้ำซุป
เสร็จปุ๊บนะ
ใส่เต้าเจี้ยว
ซื้อเต้าเจี้ยวราดน้ำซุปทีนึง นี่
นี่โอเคเรียบร้อย
งำ เป็นไง เต้าหู้มันกินกับข้าวแล้วก็แบบเติมเต้าเจี้ยวอร่อย
ด้วยความที่เต้าหู้อ่ะมันกรอบนอกนุ่มในแล้วข้างในมันแบบ
อืม
จุยซี่มาก
อืม
ต้องลองต้องลองต้องลองเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ขออีกรอบนะ
เห็นไหม เมนูฉันอร่อย
เฮ้ยเขาเก่งเนาะ
โอเคค่ะแล้วเมนูที่มุกขอ recommend นะคะก็คือเมนูนี้เมนูข้าวต้มแห้งนะคะ
ครับผม
ผสมกับสั่งอันนี้มาอีกหนึ่งจานนะคะก็คือเต้าหู้เฟรนช์ฟรายค่ะ
อ่าครับผม
มุกว่ากินด้วยกันนี่คือเหมาะมากค่ะก็ recommend เลยใครที่อยากจะมานะคะก็อย่างที่บอกไปสาขานี่คือมีเยอะมากๆก็ตามกันมาได้วันนี้ขอบคุณน้องอั๋นด้วยน้องรัก
มีตั้ง5 สาขา
รู้ป่าวว่ารีบมาถ่ายรายการกินเลยแล้วก็รีบ request แขกเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะอยากเจอน้องๆแล้วก็หิวมากคือมุกว่าไปเพิ่งกลับมาจากภูฏานอันนี้คือกลับมาเมื่อวานแล้วมุกก็แบบเราคิดถึงอาหารไทยไง
อืม
เราก็แบบคิดถึงน้องๆด้วยต้องมาเจอกัน
ตั้ง1 สัปดาห์ไม่เจอกัน
<laughs> 1 สัปดาห์เอง
ใช่1 สัปดาห์
ฉันรู้สึกว่ามันนานมากเพราะตอนนี้ฉันเที่ยวธรรมชาติมาเยอะ ฝากผลงาน
แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับก็ไปดูขจรกันด้วยนะครับผมแล้วก็ดูทุกคนเลยสนุกแน่นอนนะครับผมเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเพลงนะครับก็มีเพลงทุกตอนเลยก็ไปชมกันนะครับ
ใช่เพลงเพอสุดตอนใดๆ
IG นะครับผม napat_un นะครับผมมีทั้งเว่ยป๋อ Twitter Instagram แล้วก็ แค่นั้นแหละครับ
อ้าว วันนี้นะคะรายการ MOOKCHALIN GUIDE ก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณทุกคนนะคร
ขัอบคุณนะคะ
บ ขอบคุณนะครับ สาธุนะ
<laughs>